น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะ
ฟังเด้อสีเก่าก็มีหัวใจ
ลูก เทียบกัน อันนี้ทางไหน
อันนี้กับคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คือกันเอาเบาๆหลายยายฮะร้องเพลงให้พี่ให้น้องฟังกับผลงานเพลง
คนกำมะลา
รักสาวนครสวรรค์ฝากใจไก่ทาง
ที่รักปากน้ำโพ
น้องแพงแม่เนเด้อ
ที่เคยควง
แมนค่ะเราฝากความมาฝากความคืนฮอดมาหาพี่หาน้องนะคะ
ว่าสันว่า ค่ะ
อย่าลืมติดตามละครเทียนซ่อนแสงนะคะ ทางช่องวันเด้อแม่นกน้อยรับบทยาสีนวลผู้ใดได้เบิ่งเลยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ฟาด FC มาหลายแต่วันนี้
ค่ะเอาผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งน้ำแน่ค่ะ โอ้หลาย เอาพญายสลีถือกระคุมาหยังบัดนี้พ่อ
น้องไดมอนด์นะครับ
พ่อใหญ่สลีเอาบุญมาฝากเด้อ
ตีว่ามันมาเก็บปลาคอนซะนี่
น้องไดมอนด์ฤทธิไกร
โอปากขอนใช้ชุดปานนี้ติดบ่ปันเอียงกินเนาะ
อืม
อันแพ้จัตุปัจจัยจากพี่จากน้อง ทำบุญร่วมกันกับทั้งทีมงานเสียงอีสานเฮาเด้อ
ค่ะ
พี่น้องเฮาแต่ว่าผู้ประสานงานนี่ที่ประสานมาจากไหน
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงการกุศลค่ะพี่น้องอยากให้พี่ให้น้องผู้มากก่อนบ่ทันได้ไปเฮ็ดบุญน้ำกันได้เฮ็ดบุญอยู่หม่องนี้น้ำกันกับเฮาทีมงานเสียงอีสานโดยสิให้พระเอกของเฮาลงไปหาพี่หาน้องนะคะไปรับปัจจัยจากพี่จากน้องผู้ละ10ผู้ละ20ตามกำลังศรัทธารายได้ทั้งเบิดเฮาสิเอาเข้าวัดร่วมกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ ครับ
บูรณะวัดว่าของเฮานั่นเองนะคะให้พ่อใหญ่สลีลงไปหาพี่หาน้องเป็นผู้เต่าผู้ห่วมเด้อพอเด้อ
นี่ละพระเอกกกพระเอกเข้าเนี่ยลงไปหาพี่หาน้อง
เออ อันนี้พระเอกเทาแล้วค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้สิฝากพระเอกรุ่นใหม่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยจะว่าพระเอกเท่าตัวเว้ย
เอาว่าเทาจังไดย่องไปเนี่ย
จะว่าเท่า
อ้าวมันเป็นยังไงพอ
พูดเบาๆมันก็เก็บ
โอ้ มันเจ็บแห้งสันบ่
เจ็บไปเถอะ
พระเอกพระเอกพระเอกไงสนะ
พระเอกไง
เนาะนะคะช่วงนี้สิฝากลูกฝากหลานค่ะพี่น้องอย่างที่บอกค่ะว่ายุคอาจารย์เอกำลังปั้นนะคะกำลังสร้างสรรค์ศิลปินหน้าใหม่หมอลำรุ่นใหม่ให้กับพี่กับน้องมาเติมเต็มกับเฮาวงเสียงอีสานค่ะพี่น้องกับโครงการฟินิกซ์เสียงอีสานซีซั่น1ซึ่งได้ผู้ชนะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือน้องฟิล์มฐานิตหรือว่าน้องฟิล์มซีเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมพิมพ์พานิชพงษ์พังนะครับผมฟินิกซ์เสียงอีสานซีซั่น1นะครับผมพี่น้องพ่อแม่อาจจะรู้จักว่าบักพิมพ์ซีเก้านะครับ
โอ้หลายคนก็อาจจะเคยเห็น
อาจจะเคยเห็นครับ
นะคะผลงาน ผลงานเพลง
ครับผมผลงานเพลงใน TikTok ครับพี่น้องอาจจะเคยได้ยิน เพลงซีเก้าก็มีหัวใจครับ
เอาเจ้าทอนในหล่ะฮะเธอเพิ่นลืมเด้เพิ่นบ่ฮู้จักแม่น
จักทอนบ่ครับยา เกิดมามีปมกะย้อนว่าผมบ่ใหญ่คือเขา ผู้ใดกะเอิ้นบักสีเก่าฟังเด้อสีเก่าก็มีหัวใจ สี เก้ากะดีถึงสิจักกะจี้แต่ขยี้หัวใจ ถึงอายมีน้อย แต่อายซอยไว้ ไม่ต้องสนใจใครๆทั้งนั้น ขอบคุณครับ
ฝากน้องฟิล์มซีเก่าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสาวๆเพิ่นอาจสิฮู้แน่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพ่อ
อันขอประทานอภัยพี่น้องครับเลยเด้อ
ว่าจังไหนพ่อ
เป็นหยังล่ะบัด
ผู้ประสานมาบหายบาทมหายังไม่ให้
อืม
ลูกหลานก็แล้วทุกอย่างไปแพ้
โอ้ยหนอ
เออที่ว่าจังไหนพี่น้องก็ทำบุญน้ำกันนะพี่น้องเด้อจะได้มากันเด้อ
เออ เอาถุงยางก็ได้บุญค่ะพี่น้องเพราะเดี๋ยวเขาพกเขาฮอเนาะพี่น้องเนาะนะคะเฮ็ดบุญร่วมกันค่ะ
ครับผม
เออประสานงานกันพิษแน่จักหน่อยอ่ะฝากอันน้องฟิล์มซีเก้าแล้วก็ฝากทั้งพี่นั่นแน่ก็แล้วกันค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะ ลูกไส้ ของพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะปีนี้กับประจำการอยู่กับเฮาทีมงานเสียงอีสาน ฝากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรด้วยนะคะ
ครับผม
เออ
ค่ะหันมาทางนี้เอาฝากอีกคนหนึ่งนะคะ
โอ้ยน้องมาหลายเถอะเนาะเออ
ปีนี้บอกแล้วว่าพระเอกเขาอังเวทีค่ะ
เออ
มีแต่ลูกไส้อ่อยต่อยเรียกแม่นกหน่อยก็ได้
ค่ะส่วนทั้งคุณผู้ใดเนี่ย
เอาบักหลารายงานตัวนะลูก
สวัสดีครับ ผมน้องเจเลเสียงอีสานสวัสดีครับ
ฮาดน้องเจเล่ฝากน้องเจเล่น้ำเนเด้
ฝากน้ำเนเด้อครับ
อ
ผมคนกาฬสินธุ์ครับ ผมอำเภอดอนจานครับ
โอ้ เอาเสียกัน
โอ้
อันนี้ทางไหน
อันนี้กับคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คือกัน
ไหน
คนกำมะลาไสย
โอ้ไทยกามาลาใส
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวคนไหนเนี่ย
คนหนองบัวลำพูครับ
ว่าเป็นยังให้กำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็
ค่ะ
ครับผม
คือรุ่นใหม่ทายาทรุ่นใหม่ของเฮาทีมงานเสียงอีสาน DNA รุ่นใหม่ของเสียงอีสานค่ะ เอาเบาๆหลายยายห้างร้องเพลงให้พี่ให้น้องฟังกับผลงานเพลงรักสาวนคร
น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้องเพลงเพื่อการกุศลเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่อยู่
ลูกชาย พ่อไหมไทยครับ
ด้านหน้าเวทีก็สามารถร่วมทำบุญกันนะครับรายได้คือจังที่ว่าก็คือเฮาสิเอารายได้ทั้งเบิดเข้ากับทางวัด
แม่นครับผม
แม่นแล้วครับกับช่วงนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้า